โอเค อยู่ได้ถึงสองทุ่ม โอเคครับ ได้ได้ได้ดูย้อนหลังได้ครับ เดี๋ยวอัพลงในช่อง YouTube ให้ครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์นานเลย มัวแต่ยุ่งหลายอย่างนะ ช่วงนี้ ชีวิต เดี๋ยวผมจะดูไอ้อันนี้ก่อน btc นะครับ ก็คือโพสต์ที่โพสต์ลงไปในห้องอ่ะ โพสต์บอกไปแล้วนะครับ ก็คือหลักๆแล้ว มันดูฝืนถ้ามันจะขึ้นต่อ เพราะว่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ย ตรงเนี้ยคือแนวต้าน โซนเนี้ย มันชนรอบหนึ่งรอบสอง สาม สี่ นะครับ ตรงเนี้ยกว่าจะเบรกได้ ก็เป็นเดือนอยู่นะ ที่มันไซด์เวย์อยู่ช่วงนี้นะ โอ้ สองเดือนเกือบสองเดือนนะ กว่าจะเบรกได้ ตรงเนี้ยพอขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้ามันพุ่งปี๊ดทิ้งไส้ไปต่อแล้วโดนโซนเนี้ยก็คือได้เหมือนกัน แต่ผมไม่อยากเห็น มันมันพุ่งเลย ผมอยากเห็นมันย่อก่อน ย่อลงมาแถวแถวต่ำกว่าสองห้า สองหก สองห้าลงมาเนี่ย ดูโอเค ดูดีเลย เพราะเวลาไปต่อมันจะไปได้ไกลๆ ไม่ต้องแบบว่าพุ่งทิ้งไส้แล้วร่วงอะไรเงี้ย ไม่ได้แช่งให้มันลงนะ แต่ว่าถ้าลงมาโซนเนี้ยแล้วดูอีกทีนึง หรือมันทิ้งไส้ลงมาอย่างเงี้ย ลงมาก็น่า น่าสนใจนะ ถ้าเป็นผม ผมจะเอ่อรอแถวๆนี้นะครับ ถ้าผมมือว่างนะ แต่ว่าที่เก็บ btc มาตั้งแต่โซนนี้เลย แถวๆเนี้ย ผมยังไม่ได้ปล่อยนะ Margin ผมก็ยังไม่ได้ปล่อย เพราะว่ามันแค่ หนึ่งเอ็กซ์ เองอะไม่รู้จะรีบขายทำไม มันก็เหมือนซื้อ spot อะไม่ได้เสียดอก ได้ดอกเบี้ยด้วยนะ เอาจริงๆ ได้ดอกเบี้ยด้วย ไม่ได้เสียดอกเบี้ยนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะ short เหรอ ผมว่าผมไม่เสี่ยง short นะครับ เพราะผมเคยเล่นแบบนี้หลายครั้ง ใน time frame day time frame สี่ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ส่วนใหญ่ค่อนข้างที่จะแตกนะครับ หมายถึงโดน stop loss แต่ถ้าลงมาตรงเนี้ยน่าเก็บมาก น่าสนใจเลยแหละ แล้วเดี๋ยวถ้ามันลงมานะ ตรงเนี้ยนะ เดี๋ยวผมอัปเดตกราฟให้อีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ btc เพราะภาพใหญ่ยังเป็นขาลงนะครับ ภาพใหญ่ยังเป็นขาลง เพราะถ้าจะเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นเนี่ย มันต้อง ห้า ห้าหมื่น เฉียดห้าหมื่นอะ สี่ปลายๆนะ สี่หมื่นปลายๆ ถึงจะถือว่าเปลี่ยนเทรนในเทรนใหญ่นะครับ เปลี่ยนเทรนเทรนที่มันเป็นขาลงตรงเนี้ย มา ตั้งแต่ โอ้โห สองปีแล้วนะ จะสองปีละ สองปีเนี่ย สองพันสิบเอ็ด นะครับ พฤศจิ พีคสุด พฤศจิเนี่ย ต้องหลุดขึ้นไปนะครับ แต่ทรงมันก็โอเค ทรงมันสวย ทีนี้ผมจะบอกว่า ทำไมมัน เราถึงเก็บ เก็บของตรงนี้นะ ซึ่ง อันนี้ถือว่าเป็น เอ่อ อะไรนะที่ผมเคยทำแต่ก่อนผมจำไม่ได้ละ เอ่อ อะไรวะ recap ถือว่าเป็น recap ก็ได้อะ เพราะว่าตรงเนี้ย ถ้าเราดูแล้วนะ ถ้าเป็น time frame ใหญ่ ตรงนี้มัน มัน มันเกิด divergence นะครับ divergence ใน time frame day ของ btc เนี่ย เหมือนเป็นจุดที่ว่า เอ้ย ตรงนี้แหละ อยากจะกลับตัวขึ้นแหละ แต่มีแค่สัญญาณ divergence ตรงเนี้ย ตามหลักแล้วเราไม่สามารถที่จะ ใช้มาเป็นตัวตัดสินได้แค่อันเดียว แต่ผมมองว่าที่ผ่านๆมา จุดเนี้ยที่ผมทยอยเก็บ หนึ่ง หนึ่งหก เนี่ย ตรงเนี้ย ผมเสี่ยงเลย ว่า เอ้ย ถ้ามันขึ้น มันขึ้น มันเด้งไกลแน่ เพราะถ้าเราย้อนไปดูตอน ตอนเนี้ย สองพันสิบแปด นะ ตอนเนี้ย ผมก็เคยพาเก็บไปรอบหนึ่งละ เนี่ย ตรงเนี้ย ใดนะ ถ้าสังเกต เนี่ย ก็ทยอยเข้า จริงๆเข้ามาตั้งแต่ ห้าพัน ลงมา ตอนนี้จำได้เลย ขายหมูด้วยซ้ำตอนที่ขึ้นมาตรงนี้นะ เห็นไหม time frame day ขึ้น เนี่ย ผม ผมว่า น่าเสี่ยง ซึ่งผมก็คิดถูกนะ ที่ผมเสี่ยง ตรงนี้นะครับ แต่ขึ้นมาที่ผมบอกว่าระวังโดน btc หลอกนะ มันจะ ถ้า ดูตาม Divergence ใช่ มันทรงมันน่าย่อนะครับ ดู ไดตั้งแต่ สิบหก มกรา จนมาตรงนี้ แถวแถว ยี่สิบ มีนา แถวแถวเนี้ยนะครับ ซึ่งมัน มัน Divergence Bearish Divergence จริงแหละ แต่กราฟแบบเนี้ย ผมบอกเลย ผม ผมมองขึ้นอ่ะ ผมมองขึ้น จุดเนี้ยก็คือจุด test หนึ่ง test สอง สาม สามเนี่ยเหมือนจะเบรกด้วยซ้ำแต่ยังไม่ break break จริงๆคือรอบที่สี่นะครับ ขึ้นมาก็ทำสไตล์เดียวกันเลย เป็นรูปธงนะครับ แต่ก็ยังอยู่ใน Divergence ผมผมเจอกราฟแบบนี้ ผมเคย stop loss กราฟแบบนี้หลายครั้งนะผมเลย ตามทฤษฎีแล้วมันควรจะลง แต่ผมผมยังถือต่อ ผมยังถือต่อนะครับ ผมมาเก็บไม้ที่สองได้ตรงนี้ด้วยซ้ำที่มันย่อลงมาเนี่ย ที่มันเหมือนจะทุบตัวแล้วหลุดจุดตรงเนี้ยลงมา ผมก็เข้าให้ดูนะในห้องนะ ถ้าจำได้ ถ้าผมจำได้ว่าผมเคยบอก ก็เข้าตรงนี้ไป ทีนี้เป้าถัดไปของ btc ที่ผมมองอยู่ก็คือ สามหมื่นห้าพัน up ก็คือบล็อกแดงๆนี้ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ สามหมื่นห้าพัน แต่ถ้ามือว่างก็อย่างที่บอกครับ รอ รออย่างเดียว ตอนนี้พอกราฟเริ่มวิ่งนะครับ แต่ volume ยังไม่เข้านะ volume ยังไม่ตามนะ volume ยังถือว่าน้อยกว่าโซนตรงที่ต่ำสุดตรงนี้มาก เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่มีของมี spot ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าอยากเสี่ยงต่อก็ควรมี stop profit ว่าเราจากมันย่อจาก สามหมื่น เนี่ย เราจะรับได้ประมาณถึงไหน ถึง สองแปด ก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะ หรือว่าจะรอจนมันลงมา สองห้า ข้อสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็เยอะนะ เอาจริงเยอะ ถือว่าเยอะถ้าลงมาโซนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีของแล้วยังไม่ได้ปล่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คำนวณดูครับว่าจะเอา เอส พี ไว้ สองเจ็ด หรือว่า สองแปด แล้วแต่เลย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครจะ short ก็ผมบอกเลยเพดาน gap ตรงเนี้ยมันเยอะ ถ้า short เนี่ย จะ cut ตรงไหนอ่ะ ถ้ามันเบรกขึ้นมาต่อทิ้งไส้ไปเอา stop loss นี่ก็หลายเปอร์เซ็นต์นะสำหรับ btc จากตรงเนี้ย สิบกว่านะ ถ้าขึ้นไปถึง ถ้าจะฝืนไปถึง สามหก สามแปด อ่ะ เยอะเหมือนกันครับ ตรงเนี้ยไม่แทบไม่มีเพดานเลย เว้นแต่ว่าจะกาง อาร์ อาร์ แล้วก็วัดเอาว่าจะเสี่ยง cut ตรงไหน สามสอง ก็ยอดตรงนี้ แต่ถึงผมบอกเลยว่าถ้ามันขึ้นมาอีกมันขึ้นสุดเนี่ย แต่ตอนนี้อยากให้มันย่อมากกว่าสำหรับ btc นะ ตัวต่อไปก็ที่ขอมา ผมดู xrp ให้ก่อนแล้วกัน xrp นะครับ ก็ ถ้าตามบอทแล้วก็ยังได้อยู่นะครับ ที่ผมเซตไว้ ห้าสิบ เซนอะ ที่มันย่อลงมาตรงเนี้ยนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในโซนย่ออยู่ครับ โซนย่อก็คือโซน retest เนี่ย ตรงเนี้ย แต่ถ้าตามบอทก็อยู่ที่ต่ำกว่า ห้าสิบ มันเบรกตรงนี้ได้อะมันน่าสนใจนะ เพราะว่ามันขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด อะ ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นถ้า btc ทุบผมว่าหลุดแน่ตรงเนี้ย แล้วก็ผมเอา alert ออกก่อน เพราะผมมองว่า btc ตามหลักแล้วควรจะย่อถ้าจะไปต่อ แต่ถ้า btc ทิ้งไส้ขึ้นไปก็ ผมว่าไม่น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะไปไกลอะ ทิ้งไส้แล้วก็น่าจะแท่งแดงถัดมาอะไรประมาณเนี้ยนะ ตามนิสัยของมันนะ กราฟมันก็วังวนเดิมๆนะ ถ้าใครอยู่มานาน แล้วอยู่กับกราฟเรื่อยๆเนี่ย จะชินกับมันชินตากับมันเลย เฮ้ย จะเห็นว่า เอ้ย กราฟแบบนี้เคยเทรดได้กำไรขาดทุนอย่างเงี้ย เราก็จะมั่นใจมากขึ้น บางครั้งผมก็ไม่ได้ตามเทรดตามทฤษฎีผมมากนะ ก็มีสวนตัวเองบ้าง อย่างเช่น btc ตอนนี้แหละ อืม สำหรับ xrp ถ้าไม่หลุด สี่สิบสาม ผมว่าสวยครับ คือถ้า btc ย่อ ต้องดูว่าเวลา btc มันย่อ xrp มันตามแรงไหม ถ้ามันทิ้งตัวก่อน btc ก็คือมันไม่น่าจะโฮ น่าจะหลุด สี่สิบสาม ลงมา แต่ถ้า สี่สิบสาม ลงมาจนถึง สามสิบเก้า ผมว่าก็น่า น่าเก็บครับ น่าเก็บ เพราะถ้าไปต่อโอกาสถึง เจ็ดสิบ บวกอ่ะ ก็มีเหมือนกัน ถ้า btc ขึ้นตามแผนที่ผมคิดไว้นะ สำหรับ xrp ก็จะประมาณนี้ อืม ที อาร์ เอ็กซ์ พี่ชาติขอมา <laughs> ที อาร์ เอ็กซ์ อืม สามสี่โอ้โห แต่สังเกต xrp นี่คือเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมไปอยู่ต่ำกว่า ห้าเซนเลยนะ เขายืนเหนือ ห้า เซนมาตลอดประคองมาตลอดเลย เนี่ย เหมือนตรงเนี้ยเป็นแนวรับสำคัญเลย เขาห้าไปต่อ กราฟมันโอเคอยู่ครับ เพราะว่าถ้าไปต่อ จากตรงนี้ ถ้าไปจ่อจากตรงนี้ห้ามหลุดประมาณห้ามหลุด ห้าจุดห้า ห้ามหยุดไส้แถวๆนี้ลงมาครับ เพราะตรงนี้เป็น บูลลิชดันดีมากเลย ตรงเนี้ย แคนเซิลแท่งนี้ลงไปแล้วก็ ทิ้งไส้ดันกลับ ห้ามหลุดไส้นะครับ ห้ามหลุด ห้าห้า นะครับ ถ้าหลุด ห้าห้า นะผมว่าแย่อยู่ แต่ถ้าดันตรงนี้ไว้ได้แล้วเบรก เจ็ด ขึ้นไป เจ็ด เซนขึ้นไปผมว่าโอเคเลย เพราะเป้าต่อไปอ่ะ อาจจะอยู่ เก้าถึงสิบ เซนเลยครับ ถ้าทะลุเส้นม่วงๆนี้ได้นะ แจ่มเลย สำหรับ ที อาร์ เอ็กซ์ ประมาณนี้ครับ อืม โอ้ ขอกราฟแต่ละตัวนี่ <laughs> เอ พี ที เอ พี ที กราฟใหม่นี่ผมไม่มีอ่ะ ขอ ขออะไรผมกราฟแบบนี้ขออะไรผม กราฟเพิ่ง สิ้นปีที่แล้ว ผมว่าผ่านนะครับตัวนี้ผ่าน อาร์ เอส อาร์ น่าลุ้นอยู่ อาร์ เอส อาร์ ผมมี อาร์ เอส อาร์ โอ้โห ราคา drop ลงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย อือหือ ลงมาจุดเริ่มต้นเลย โอ้โห สิบสองเซนลงมา ศูนย์ศูนย์สี่ อือหือกราฟ ถ้านึกว่าแชร์ลูกโซ่ <laughs> โหดจัด อันนี้ก็ เอ้ย ตัวนี้ก็ โอ้ผมว่าน่า น่าเสี่ยงนะ ถ้าใคร ถ้าใครจะเทรดตัวนี้นะ ราคา เพราะถ้า กี่เปอร์เซ็นต์นะ อืม เสี่ยงหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันถ้า ถ้าเอา อาร์ อาร์ มา วัด ผมว่ามาถึงเลย แต่ผมไม่รู้เบื้องหลังของเหรียญมันนะ แต่ถ้าจะเสี่ยงตัวนี้ผมว่ากราฟมัน set up สวยอยู่ เพราะถ้า stop loss ก็นิดเดียว เพราะถ้ามันเด้งจากตรงนี้ผมว่ามันเบรกแน่ ศูนย์ศูนย์หก อ่ะ จุดศูนย์ศูนย์หก อ่ะ ถ้าไม่หลุด อืม โอ้ถ้าไม่หลุดตรงเนี้ย ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สาม จุดศูนย์ศูนย์สาม นะ อาร์ เอส อาร์ ผมว่าทรงกราฟน่า น่าเสี่ยง ถ้าใครเป็นสายอยากกินคำใหญ่อยากเสี่ยงแล้วได้เยอะๆ ผมว่าน่า work อยู่ เพราะเท่าที่ดูคือตรงนี้ ถ้าลงมาขนาดนี้แล้ว แล้วจะลงต่อคือเหรียญน่าจะตายแล้วแหละ เพราะตรงนี้ก็จาก all time high ก็ลงมา เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ถือว่าโคตรเยอะเลย ตรงนี้ก็มี bullish divergence time frame day น่าลุ้นครับ แถวราคาแถวๆเนี้ย แต่จุด stop loss เนี่ย ถ้าต่ำกว่าจุดศูนย์ศูนย์สามควร ควรคัดนะ เผื่อมันจะเป็นแบบเหรียญ อะไรนะ อะไรนะ ไอ เอ เอ็กซ์ เอส Killer อะไรนั่นอ่ะ ผมจำไม่ได้แล้ว ยับเลย ลงเรื่อยๆ ลงไม่มีที่สิ้นสุด ประมาณนี้นะครับสำหรับ อาร์ เอส อาร์ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ สำหรับ นี่นะครับ แต่ก็ระวังระวังระวัง btc ลากนะครับ ระระวัง ผมมองว่า อืม btc ในมุมมองผมควรย่อครับ ค่อยจะไปได้ไกล ไปได้แรง ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมแอบดูทองคำก่อน ช่วงนี้ผมไม่ได้ดูทองคำเลยนะ ตั้งแต่เบรกขึ้นมา สองพัน กว่าเนี่ย โอ้แต่ทรงมันแน่นอนจริงๆนะ ถ้าใครเรียน Advance เนี่ย ตัวนี้นะ ทองคำเนี่ยไส้เนี่ยนะ โคตรหวานอะหวานเจี๊ยบ แต่ต้องถือทนหน่อยอะทองคำอะเพราะว่ามัน retest สวยมาก แต่ทิ้งไส้อย่างเงี้ย โคตร perfect เลย ปื๊ดดันต่อ จากร้อยจากพันแปดร้อยขึ้นไปสองพันโอ้สำหรับทองคำถือว่าเยอะนะครับ แต่จะเบรกรอบอันนี้รอบที่สามถ้า break new all time high ต่อก็โอกาสสูงสูงเหมือนกันนะครับ แต่ทองคำเป็นอะไรที่ช้านะครับ ส่วนใหญ่คนที่เทรดทองคำเทรด forex อย่างเงี้ยก็จะเล่นซะแบบว่าคล้ายๆ swing trade day trade มากกว่า ถ้าถือนานเนี่ยแนะนำให้ไปซื้อทองคำแท่งไม่ก็ธนบัตรทองคำนะ ถ้ามีเงินเก็บแบบว่าไม่รีบใช้ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตกราฟให้เรื่อยๆ บ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็งานอีกอันนึง ก็เริ่มที่จะอยู่ตัวละ เริ่มที่จะไม่ผมไม่ต้องเข้าไปบ่อยละ ผมก็ว่างละ เริ่ม set up ลงตัวละ เหลือก็มีแค่สร้างบ้านที่ต้องดูกับช่างหน่อย เพราะมีคนเตือนผมเยอะเหมือนกันนะครับว่าดูให้ดีๆครับ แต่ผมก็จ้างเขาแบบมีสัญญานะ ไม่ได้ว่าเอาช่างแบบว่าไม่มีสัญญาก็คือเป็นสถาปนิกออกแบบทุกอย่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันไวๆนี้นะครับ ตามที่บอกไป btc ระวังด้วยนะครับ ใส่ stop profit ไว้ดีๆ ถ้าถ้ามีของ ส่วนผมก็ ผมว่าผมได้ราคามาโคตรไส้เลย ผม ผมอาจจะดูก่อนนะครับ ว่าจะใส่ เอส พี ไว้ที่ สองแปด ดีไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะถ้ามันพุ่งขึ้นไปก็น่าจะน่าจะไม่มีปัญหา ถ้าน่าจะปิดทัน เผื่อมันทิ้งไส้นะ btc มันชอบเกินคาดอยู่แล้ว สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับ